สำบายดีพี่น้อง มาพบกับน้องครีมน้องแค่อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้นะเอาพี่น้องรอบเช้าๆเลยมื้อนี้นะกำลังตื่นตาใสๆเลยพี่น้องอ่ะสบายดีนะลูก
สบายดีป้าลุงสบายดี
อืมน้องครีมนี่ลูก มื้อนี้น้องครีมน้องแค่สิมาเกือหมูเด้อพี่น้องมาจอบเบิ่งหมูมื้อนี้หมูเพิ่นออกลูกพี่น้อง หมูหมูหมูไผก็หมูหมูไอโค
สวัสดีพี่น้อง
เนี่ยไอโค เนี่ยไอโคพาไปเบิ่งไปพาพาไปเบิ่งหมูแน่ ไอโคเพิ่นสิพาไปเบิ่งหมูนะพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันว่าหมูโคโค่สิได้จักโตพี่น้อง โคโค่ไปแล้วหึ ได้จักโตแล้วบัดนี้ อืม เอ้าเสียงห้องเสียๆเลยพี่น้องเอ้ย น่าตื่นเต้นพี่น้องกำลังเลย <laughs> เออโอ้ยเขาไก่มันเป็นตาย่านแท้
ตัวหน่อยฮะ
ฮะ
ตัวหน่อยเนาะ
มันเกินใหม่ มันเกินใหม่
มีตัวจะส่งเนาะ มีตัวสีส่ง
มีสม สีแดงอย่าเขาไก่มันได้ลูกมันห่วงลูกมันได้ลูก โอ้เกินลูกใหม่มาคืนนี่
กระแตละสองตัวบ่
ฮะ
กระแตละสองตัวบ่
จังหวะมันมีจากตัวบนก่อน สมไฟขึ้นมันหนาว โอ้ยมาเผาคืนเนี่ยบ่ได้เลย ออกมาตอนเช้าเลยได้ อืมไหว มันหายแม่มันหายฮะ สิบ ประมาณสิบนี่แหละโอ้ไปแต่จะโอ้ยเฮ็ดหยังกับหมูน่ะ หมูตัวนี้หมูของโคโค่บ่โคโค่ตัวนี้ ให้ครีมจะให้ร้อยครีมจักโตให้น้องครีมจักโต ฮะ อ๋อให้พ่อได้จ้ะ แม่มันหายลูก เขาไก่ยังบ่ได้โอ้แต่มีตัวแดงนำ โอ้ยจะคือเสือนี่ ดังไฟขึ้นดังไฟขึ้นมันหนาวเนาะดังไฟอันอบอุ่นมันเนาะ ก่อนใหม่ก็ยังเหี่ยวอยู่
ไม่ได้หดน่ะ
ยังบ่ได้หดน้ำเนาะ อ่าเสียให้น้องจักโตหมูน่ะ ดังไฟพี่น้องธรรมชาติบ้านเฮามัน อากาศอบหนาวแล้วก็เลยดัง ไฟ สู้กันน้องครีมน้องเคปันสิปันให้น้องจักโตหมูน่ะ
ตัวเดียวยังมั้ง
ตัวนี้เอา ให้ครีมตัวหนึง
แค่ตัวหนึ่ง
ให้แค่ตัวหนึง ให้พ่อได้ซะ
พ่อสองตัว
นาน
แม่สามตัว
อ่า ให้พ่อได้สองตัวโอ้ย
มันสิบ่เบิดก่อนบ่
หมูสิบตัวทั้งพ่อได้สอง ทั้งอันครีมครีมได้ได้ตัวหนึงน้องแค่ก็ได้ตัวหนึง
พ่อก็ได้ตัวหนึง
เจ้าของเด้
เจ้าของเอาเบิด
โอ้เจ้าของเอาเบิดแล้วมันเหลือจากตัวอะไรลอย มันเหลือจากตัวแค่ โอเค หมูเอาหมูไอ้โคเหลือจากตัวพ่อเอาสองแหละ
อันแม่ก็เอาสามบ่
ไม่เอาจากตัว
ฮะ ฮะแม่เอาสามแต่ว่าโคเอาอะไร
ไม่เอาสาม
เออจะเป็นหา
หาอะไร
อะไรก็เป็นเจ็ด
เจ็ดเหลือสามตัวโคได้สามตัว อืมขาขาไอโคมาเกลือไอโคเอาสามตัว พิงไพ่พี่น้องหนาวหนาวเลยพิงไพ่ขึ้นสูบไพ่ขึ้นเนาะพี่น้อง ไปจังหน่อยก็ไปเกลือมัน เอาโคโค่ยังบ่ทันกลับ โคโค่มาเผาบ้านเลย
ไปเอามาไป
ร้อยห้าไปเกลือหมูเอ้ย
โค
เอามาเอามาสบายดีแน่
อ้า
เก๊ๆหน่อยโอ้ยเวียดมัน ฮะ โอ้ยขึ้นเนาะ โคโค่เมื่อเฮือนเผาเฮือนโอ้ย
ไหนจะเห็นคนเนี่ย บ่ได้เห็นคน
อืม ดังไฟขึ้นชุมไฟขึ้นชุมไฟขึ้นคือบ่ลุกเลยลูก คือบ่ลุกเลยไปไปเกลือหมูไป อ่าน้องคิมแค่เกลือหมูแล้วก็สิ
เพราะมันหายนะฮะนะ
เข้าบ้าน ฮะ <laughs> มันมาสบายดีอยู่เด้น่ะบ่บ่บ่มึงหมูสบายดีดู มึงมึง โอ้หมูไผตอนน่ะหมูน้องแค
อืม
ไปเบิ่งมันสบายดีกัน
<laughs> ให้หลักร้อย
โอ้ยหนาวหนาวหนาวมึงนอนโคตรกันจอดเอาจังได๋ มึงก็ได้ ซุ่มเขาเบิ่งกัน
แจก
อ๋ออ๋อบ่แจ้งบ่ได้ นอน
<laughs> ขอน้อยหน่อย
มันมันก็เกิดเมื่อคืนนี่ มาเผาผัดบ่ได้ อ่าบัดมาเผาผัดบ่ได้บัด บัดบ่ได้มาอันเผาผัดลักเกิดเนาะถ้าเกิดขอนแจ้งเนาะคืน อืมน้องโคโค่ ได้สีแดงตัวนึง ไปเบิ่งน้องน้องแคมพามาเบิ่งมูลตัวนี้เนาะ บรรยากาศยามเช้าหนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฉันมาสบายดีบ่ เด้พอพันธุ์เนี่ยพี่น้องเด้อหมูเถิกเด้อตัวนี้ เป็นพ่อพันธุ์ในคอกนี่แหละนี่ อันนี้หมูกองแร่เอง <laughs> มันใช้ตัวได้สบายดีเมื่อกี้นี่อันนี้หมูน้องแค่ตัวนี้นะโอ้ออกลูกลายซะก่อนพี่น้องมันเลยจ่อย
คลิปสามตัวค่ะมันตาย
เออ ตายนำ
ตายยังไงวะ
ตายสะสามโตสี่โตมันเลี้ยงบ่กลุ่มเต้าเนาะมันมีแต่สิบเต้านึง มันมันเลี้ยงลูกบ่กลุ่มมันมันลูกมันหลายเกินไปโพด
นมมันบ่พอ
นมบ่พอ
จนแบบว่าอันตัวใหญ่ลูกก็น้อย
เออ ไปไปไปเกลือหมูน้องครีมไปเกลือพักเกลือหมูไป ไปเบิ่งไปเบิ่งน้องครีมเกลือหมูไปไปยัง อืมเกลือหมูเกลือแต่คอกพุ่นมาเนาะ มา ไก่กับพอไก่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศดี พาสองสาวคู่แฝดมาเกลือหมูมื้อนี้ ปกติก็ไอโคมามื้อนี้น้องครีมเพียเอาแต่คอกน่ะมาลูกไป ไปเกลือแต่พุ่นมา มาไปตีบักบานนี่แหละ
เพราะมันนอนชอดกันนะ
ฮะ
มันนอนชอดกัน
มานอนโคตรกันนี่ใช่ลูก
สบายดีเออสบายดี
อืม เฮ็ดหยังกับบักบานน่ะ
จีมันมันตุย
อื มไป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 เอาไปเกลือมาแต่คอกผมไป
เออเดี๋ยวไปเบิ่งรู้สึกก่อนนะโคตรเนี่ย
มันหนาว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  หนาว ป้าป้าเอาห้ามตั้งห้ามใส่ถ้วยแล้วเกลือหมูเกลือเป็นอยู่เต้ ลืมแล้วบ่จักวานนี่บ่ได้มาเกลือวาน หาน้องครีมน้องแค่มาเกลือหมูแล้วก็ สิปรุงพะวานพี่น้องเอ้ยหมูได้ลูกตามฮีต เคยเฮ็ดมาเนาะ ก็มีพะวานนี่แหละปรุงขอบเจ้าถิ่นเจ้าทานเพิ่น ได้เอากระกระปางห้ำนี่ได้ใส่แล้ว เออ ตักใส่คนละกระปางก็พอ สองกระปาง เคลียร์เคลียร์ออกมาลูก อันนี้เป็นหมูน้องครีมกับหมูน้องแค่ตัวนี้ เอามาเกลือหมูซอยพอ ปกติพ่อก็บ่บ่ค่อยได้เกลือดอก
นี่แต่แม่กับพ่อ
มีแต่แม่กับโคเพิ่นว่า <laughs> ถ้าจะเอาลูกมัน คันลูกมันละเข้าให้ <laughs> เอาให้พ่อเพิ่นน่ะเขาพ่อให้พ่อสองโต ไอ้น้องน้องเคียมเอาเอาฟองน้ำใส่ลูก
เขาใช้หัวหายมันเด้
บ่มีหัวหารได้ลูก เกลือแต่อัน
เขาว่าใช้ใจ
ห้ำเลย
ว้าว
อืมเอาน้ำใส่ได้ไหมบัดนี้ อืม น้ำม่วงพี่น้องเอ้ย เค็มเกลือ ซอยพ่อซอยแม่แล้ววันเสาร์วันอาทิตย์มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ที่สองเลยเนาะ อ่า สองไอ้น้อง อ่ะเอาคือบ่จมอ่ะ คนละอันเลยเอาเกลือหมูไผหมูมัน
จ้า
<laughs> อืม <laughs> อันเดียวหมูน้องแค่น้องแค่ก็มาเกลือพี่น้องอันนี้หมูน้องครีม มานเลยเด้อนี่น้องพี่น้องสงกรานต์เด้อสิเกิดลูกเด้อนี่นะ ตุ้ยเลยนี่สงกรานต์โอ้คนพึ่งเลยลูก สงกรานต์เลยเกิดละ
ห้องมันใหญ่ใหญ่
อันนี้หมูน้องแค่นี่นะ งามเด้อนี่นะ นี่
หนายาว
มีตีนการหน้ายาว
นี่ก็แหลม
หน้ายาวก็แหลมหมดลูก
มันเนี่ยมันใหญ่ชื่อแบบนี้
ป้าไปเกลือตัวนั้นป้าบัดนี้ป้า
ชื่อย้อนอย่างยาว
ไปตัวพังนะป้า เกลือของนั่น
เพราะ
ปังละถ้วยปังละถ้วยฮอดขอกที่สองเลยพี่น้อง
กระปังในกระปังอะสวย
เออกระปังละถ้วยเออเอาน้ำใส่ได้ไหมเข้มเจ้าเย็นน้ำใส่รถลูก
อาหารเนี่ยพอใส่บ่
เออ บ่มีหัวอาหารที่ยังอยู่บ่หัวอาหาร บ่มีหัวอาหารเลย เออ เข้มขี้เกลือหมูแล้วคอกนี่งามหลาย หมูคุ้นเนาะตัวนี้
บ่เบิ่งเขาฮะ
หืม
อ้าวตัวใดขาวนี่
โอ้เขานะใช่แฮนเบิร์ดได้ลูกปั่นกัน มันมีเขาเขามาเขาก็แช่เขาอัน อืมแช่อันเออยายยายใช่อันตรายให้มันได้กิน อ่าเขาแช่เขาเย็นเนาะ
ชมพู
เออยายปั่นใช่กันจะเอาน้ำเติมใช่ไหมใส่อีกตัวนั้นเด็กข้างไหนบ่ทันมีครับ
เดี๋ยวนี้คิมมานี่คิมคิมหน้ามานี่
ผู้พุ่นบ่ทันมี อืม อืมใส่เลย แบ่งกัน
ฮะ
เออ
หมูหน่อยไม่ได้ใช้นี่เป็นแพงแท้
ฮะ
หมูหน่อยไม่ได้ใช้นี่
นี่ได้น้ำน้ำคุณนะอีกน้ำหมวกคุณนะใส่อีก
หมูตัวนี้หัวใหญ่ใหญ่
ฮะ ฮะ
หมูจะเตี้ยน้อยๆดำๆอยู่กินน้ำขาวๆเนี่ย
หัวใหญ่ มันลูกชอด
เออ
<laughs> ขึ้นบ่คือขึ้นหนูพุก
อืม เอามาได้ใช้เนี่ย
ฮะลูกอันอีอันนี้
กระแสนะ
ลูกอีก่อนนะเออ
ถ้าเอาได้เยอะ
เออจะเอาตัวไหน
หัดเดินนะ
ตัวตุ้ยนะ
เออ
โอ้ยน้องแค่อยากได้ตัวตุ้ยพี่น้องอยากเอาตัวตุ้ยตีนกันก้านเพิ่นมักตีนก้าน
เก็บไปอย่าบอก
เออเออเติมใส่น้ำเนาะลูก เออเติมใส่ตัวตัวได้มันน้ำบ่พอเลยก็เติมใส่ลูก อืม
เดี๋ยวเอา
ใส่น้ำ เออเออ หอดบันเกลือแล้วเอาป้อนป้อนให้มันลูกบัดนี้
เผาแล้ว เผา
ฮะ
เผาหายไปได้
ใส่เลยเด้เออใส่แล้วใส่แล้ว เกลือหมูใส่พอพี่น้อง อืม ลูกสาวสองคน ตัวนี้ซี่ปางลูกซี่ปางเลยตัวนี้ มาเกลือเลยตัวนี้ อืม แม่เพิ่นบ่ได้มามื้อนี้เพิ่นเพิ่นขายเครื่องอยู่ตลาดเนาะ ลูกสาวเพิ่นมาแทนมัน เอออยู่เขา เสียงเป็ดเสียงไก่ห้องแซวๆ ไก่ก็หลายพี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียงนี่แหละเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ พอได้
ฮะ มันตัวตัวตัวให้อยากได้
ไปอัน ไปคอกสุดท้ายได้บัดนี้ไป ไปคอกสุดท้ายเนาะ เกลือคอกสุดท้าย คอกสุดท้ายแล้วบัดนี้โอ้พุ่นพุ่นมาถ่า เทิกใหญ่เฮามาถ่าแล้ว
เอา จุดนี่แหละ
จุจีขายเลยได้จุจี
เอา
<laughs> ตัวหนึ่งขายตัวหนึ่งเลยพี่น้อง เหลือแต่บักเทิกเนาะ
เขาหนึ่งวันจุดจีไป
เออเขาเจ้ามาเอาแล้วแบ่งปันเขาเจ้า สองถ้วยน้อยตอนตอนนะบักเทิกก็เออ
อันนี้ให้
ตัวแม่ดำนั่นถ้วยเดียวลูก มันได้ลูกใหม่เนี่ยมันก็ได้ลูกเมื่อคืนนี่นะครับ
ก็กินหลายเด้
เออช่วงนั้นมันกินหลายก็ให้ใช้สองถ้วย น้องครีมน้องครีมผู้คนเติมน้ำบ่ ท้องน้ำใช่ลูก สองไอ้น้องเพิ่น ฮะ
หิว
ใช้น้ำมันหลายๆเด้อตัวนี้มันกินน้ำหลายได้ช่วงนี้
เอาของหมูเอาหมูของข่อยนะกินน้ำลายเด้อ
อืม
เพราะเราเกิดอะไรนะเพราะเอาขึ้นเยอะ
ฮะ ป้อนใช่ไปป้อนช่วงนาก้อนพุ่นบักเทิกพุ่นมันหิวแฮง
สูง มาให้กระเตะตัวนี้
ไปป้อน
เฮ้ยบอกอุ้มอุ้มใส่หาย
ป้อนป้อนเข้าในกระปางมันนี่เด้ พี่ลูกมาป้อนเข้าในหูอันนี้มันน่ะเด็ดๆนี่นับประตูมันเออสิไปให้กระแตกันบ่
แต่มันมากินน้ำ
อืมบอลเขา เออ โอ้เสียงจบๆเลยบักเทิกบักเทิกบักเทิกเอามาบักเทิกได้ไหม
นะ ตัวไหน เพราะมันดูดกินแต่น้ำเพราะ
ตัวได้ก็ได้ นี่นี่ตัวนี้บักเทิกนี่ บอยเลย
เยี่ยมตัวนี้
เออตัวนี้หลายๆนี่
มันดูดกินแต่น้ำกระแตนะ
เออมันหิวน้ำมันมีอ่างน้ำเลยตัวนี้ป้อนเขาน้ำปางนี่ลูกป้อนเขานั่นนี่โยกเขาเลย เออนั่นน้ำครีมเกลือ
รถอะไรนะ
มันแล้วเติมน้ำมันเด้อ ตัวนั้นโจมเขาให้มันเลยอุ้ย
จบมาได้
พอชิญัวมันเจ้าโจมเขาเด้อ
อืมจบมาได้
เอาเอาถือกล้องถือกล้องถือกล้องให้พอพอชิโจมเขาไป อ่า ร้อยไปยั่วมันมันมันจะอยากง่ายครับบ่ลูก หรือมันหิวบ่ มันจะให้กูได้กูย่านมันระบาดเนาะ ป้อนเขาทำไมบัด
อยากมาเบิ่งกัน <laughs> มันบ่ให้ดอก
ตกใจญาติมันมันห้องห้องโกโก้โกโก้อยู่เลย เออเอา พี่น้องพี่น้องแล้วแล้วเติมน้ำหน่อยเด้อมันมันหิวน้ำนะบักเทิกกับหิวน้ำมันมีอ่างน้ำกระแตกินน้ำเลยได้แดงจุบๆอยู่นี่ นะโอ้ได้น้ำยังหลายอยู่เนาะ
อืมกินน้ำตลอดเลยท้องมันเบ่งขึ้นเลยเด้
จังนั้นจะมาเติมมันเนาะ เออท้องมันเบ่งขึ้นเลย อืม
ก็สิเขาจบเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง
ฝาก กองแล chanel
พอแล
พอน้องคิมน้องแค
พอน้องคิมน้องแค่
อ่าน้องคิมได้ลูกฝากยังไงลูก
อืม
น้องน้องคิม <laughs> อ่าขอจบนะพี่น้องฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กดติดตามให้กับกองแล chanel ด้วยนะพี่น้องขอขอบใจอาสบายดีนะลูกสบายด
สบายดี
ี